สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นานๆเจอกันทีค่ะพี่น้องค่ะ ได้ยินแต่เสียง มื้อนี้เอาหน้ามาให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิลืมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มานั่งอยู่มุมเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ต้นบักพริกนำโชคของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็อยู่ต้นบักพริกต้นนี้เด้อค่ะ เข้า 35 ตรงๆเลย งวดนี้ก็คำนวณแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ นำมาฝากมาต้อนให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งกกบักพริกก่อนค่ะ กกบักพริกแล้วก็กับข่า ข้างหลังนี่เป็นต้นบักขี้ตูดนะคะพี่น้องเด้อ ข้างหลังฝั่งนี้เป็นสะระแหน่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขคำนวณในวันนี้ก็ได้สี่หางสี่ตัวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สูตรวิ่ง เลขวิ่งเนี่ยลงไปให้แล้วได้สองสามมื้อแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่ง 9 กับ 5 เด้อค่ะ งวดนี้ งวดที่แล้ววิ่ง 3 กับ 4 เข้า 3 ทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาทั้งล่างทั้งบน งวดนี้ได้สี่หาง งวดสูตรแรกวิ่งได้ 5 กับ 9 สูตรที่สองได้ 7 กับ 8 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ อยู่ในกรอบนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขสี่หางสี่ตัว บังเอิญไปตรงกับเลขดังเขาเจ้านำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 79 กับ 75 นี่เลขตรงกับเลขดัง 89 นี่ก็มันดังอยู่เบิดปีเบิดชาติเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่มื้อเช้านี่พี่น้อง ใบละ 110 บาท ลอตเตอรี่งวดนี้แพงมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ แม่นแท้เลขดังนี่แพงมาก 79 กับ 59 นี่ แม่ค้านี่สิเอาไว้ในกระเป๋าค่ะ บ่เอาขึ้นแผง เลขดังมากๆเลย 58 นี่ยังพอหาได้ เพราะว่ามันเฮาก็ออกไปงวดก่อนนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขทุกเลข หวยทุกหวย เลขคำนวณทุกอัน มีเข้ามีออกมีหลุด ระวังว่าเลขคำนวณของยายวันงวดนี้สิเข้าอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ พี่น้องได้มีเงินไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินปีใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเด้อ เลขคำนวณเอามาแบ่งมาปันค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 30 เดือน 12 ปี 64 ค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งสูตรนี้ก็เข้าตลอด เลขวิ่งสูตรนี้ก็มีเข้าตลอด แล้วก็ใช้ได้ตลอดปี สูตรคำนวณ วิธีคำนวณ วิธีเฮ็ด ยายวันก็เคยลงคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมแล้วค่ะ วิธีคำนวณ นี่เด้อค่ะเด้อ เลขบ่หลายตัวค่ะพี่น้องค่ะ เน้นบนนะคะพี่น้องค่ะ เน้นบนกันล่าง งวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าบน งวดนี้ได้ 75 97 58 แล้วก็ 98 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขที่มักก็มีตัวนี้กับตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็มักอยู่ค่ะ มันถึงดังค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ยังบ่ได้ลอตเตอรี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานไปย่างเลาะมา เลขแพงมากๆ เลย ลอตเตอรี่แพงมากๆ พี่น้องก็ไปทางใต้ทางเหนือเอาค่ะพี่น้องค่ะ ไผสิลงใต้ไผสิขึ้นเหนือกะจัดไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กราบขอบพระคุณไว้ ณ โอกาสนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวสิงวดหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวสิเอาเลขของผู้ใหญ่ใจดีมาฝาก เลขผู้ใหญ่ใจดีงวดที่แล้วนี่หลุดเนาะค่ะ งวดนี้อาจสิเข้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ โชคดีปีใหม่ค่ะ ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ